สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักบวกด้วยเลขมงคลของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ ราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 นะคะ กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคม หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรา ไพ่นี้จะมีอิทธิพลตั้งแต่มินลงคลิป จนกว่ามินจะทำคลิปใหม่นะคะของเดือนใหม่ นะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมคำว่าโดยรวมคือไม่ใช่ดวงคุณโดยตรงนะคะหมอไม่ได้ไปดูดวงส่วนตัวให้คุณ ไม่ได้ไปดูดวงดาวอะไรอย่างนั้นนะคะเพื่อนๆ ก็คืออย่าเอาการดูดวงทั้งหมดไปตัดสินใจว่าเป็นของเรา บางคนมันอาจจะตรงกับคุณก็ได้นะในแง่บางส่วน แต่คงไม่ตรงทั้งหมด บางคนอาจจะไม่ตรงเลยด้วยซ้ำนะคะ ดูเป็นแนวทางเนาะนะคะ ใบแรกเลย ราศีกรกฎ10ถ้วย 10ถ้วยนี้บ่งบอกสถานการณ์ที่ชาวราศีกรกฎอยากได้ความรัก นะคะที่อบอุ่น อยากได้ความรักที่เป็นครอบครัว อยากได้ความรักที่เป็นของเราจริงๆ อยากได้ ความมั่นคง ไม่อยากได้อะไรที่มันฉาบฉวยแล้ว กรณีบางท่านนะคะ10ถ้วย คุณเฝ้ารอนะคะไพ่5ถ้วยเนาะ10ดาบตรงนี้ด้วย คุณเฝ้ารอการกลับมาของใครสักคนให้เป็นครอบครัว ให้มันเหมือนเดิม ให้มันสมบูรณ์นะคะ เพื่อนๆตรงนี้6ถ้วยเพื่อนๆ ใครบางคนเคยอยู่กันเป็นแฟนเป็นสถานะครอบครัว หรือพูดเรื่องอนาคตด้วยกัน คนคนนี้ไปไปกลับกลับอยู่กับคุณนะคะ ตรงนี้นะคะ10ดาบคุณเหนื่อยละ คุณเหนื่อยกับการเฝ้ารอเหนื่อยกับการที่มันไม่ชัดเจนสักทีเพื่อนๆเหนื่อย จนคุณรู้สึกว่า8เหรียญนะคุณเริ่มปลงละคุณเริ่มปล่อยคุณเริ่มวางทำไมมันเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะเพราะว่าหมอเห็นไพ่9เหรียญเป็นไพ่ใบสุดท้ายด้วย ใบที่10คุณรู้สึกว่า คุณกลับมารักตัวเองอยู่กับตัวเอง วันเวลาที่ผ่านมานะคะมันจะช่วยเยียวยาหัวใจตัวเอง นะคะเราจะอยู่ได้เพื่อนๆคุณจะกลับมารักตัวเองกลับมามีความสุขกับการเติมเต็มให้กับตัวเองกลับมาโฟกัสในสิ่งที่คุณจะทำเช่นเรื่องรักตัวเองเรื่องเงินเรื่องงานซะมากกว่านะคะคุณไม่ได้โหยหานะคะตรงนี้นะ แต่ว่าหมออยากบอกว่า judgment กับไพ่ Wheel of Fortune คนเรานะคะ เจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือคนเราทำไมถึงความรักพลัดพรากหรือห่างเหินหรือเป็นอย่างนี้มันอาจจะเป็นวิบากกรรมแต่ถ้าคุณถามว่าแล้วคนที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับ สามีฉันล่ะ <laughs> แฟนฉันล่ะเขาจะไม่มีวิบากกรรมหรือมีค่ะ นะคะแต่เราไม่ได้จะมาเจาะจงกะเกณฑ์ได้ว่าขอให้ ได้รับผลกรรมวันนั้นวันนี้ไม่สามารถไปกะเกณฑ์ได้ถูกไหมคะเพื่อนๆมันมีเวลาของมัน เหตุทำเหตุยังไงผลก็ตามนั้นนะคะตรงนี้หมอเชื่อว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างมันเป็นวิบากกรรมทำให้คุณพลัดพรากจากครอบจากครัวคุณ แต่ในวันหนึ่งที่มันหมดแล้วซึ่งคุณปล่อยคุณวางคุณรู้สึกว่าคุณไม่ยื้อไม่รั้งเขาจะวนกลับมานะเพื่อนๆตรงนี้นะ แต่เวลาเท่าไหร่หมอก็ไม่ทราบได้เพราะว่าไพ่ก็บอกอยู่ Wheel of Fortune คือกงล้อแห่งโชคชะตาคือกรรมมาจากคือพรหมลิขิตนะคะเราไม่สามารถอย่างที่หมอบอกไปกะเกณฑ์ได้นะคะตรงนี้ แต่ว่าถ้าใครที่มีปัญหานะมาหมอบอกก่อนนะเขาก็ยังนึกถึงคุณนะนึกถึงเรื่องราวดีๆเรื่องราว เก่าๆหรืออบอุ่นกับคุณอยู่แต่หมอว่าคุณจะทำใจได้คุณจะไปโฟกัสเรื่องของตัวเอง แต่คนโสดนะคะหมอพูดถึงคนโสดกันนะคุณจะมีเกณฑ์ได้พบใครเข้ามาอาจจะเป็นคนที่คุณคุ้นเคยคนเก่าๆเพื่อนเก่าหรือใครก็ตามที่เคยห่างเหินได้กลับมาพูดมาคุย แต่ตัวเราเพื่อนๆหมอบอกเลย9เหรียญ8เหรียญตรงนี้คุณไม่ได้รีบร้อนนะคะคุณไม่ได้ไปฟิกตรงนั้นนะคะคุณไม่ได้โหยหาขนาดนั้นคุณก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปมากกว่านะคะ ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างอะทุกเศร้านะหมอขอดูที่ผ่านมานิดนึง กรกฎนะคะอาจจะคุยกับธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกด้วยกันเองสตาร์ชาวกุมลัคนากุมนะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเนาะนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะธาตุลมตุลกุมเมถุน ธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ อันนี้คิงถือเหรียญ7ดาบ เด็กถือดาบเนาะ The Star 1เหรียญ King ดาบเนาะ King ดาบนี่ธาตุลมนะ The Hermit ชาวกันลัคนากันธนูลัคนาธนู6เหรียญ3ถ้วยนะคะ Chariot 10ถ้วยเนาะ เด็กถือเหรียญ1ไม้เท้า ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะมินพูดกรณีคนที่เคย คนที่เป็นแฟนนะ10ถ้วยนะคะพูดเรื่องอนาคตหรือเป็นครอบครัวแล้วนะคะ ความรักความสัมพันธ์หมอว่าคุณห่างออกมาแล้วนะคือ ถ้าบางคนยังอยู่ด้วยกันนี่หมายถึงว่า แยกกันถ้ายังอยู่ด้วยกันในบ้านเดียวกันหมอคิดว่าต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำ <laughs> ถ้ามีบ้าน2ชั้นก็คนหนึ่งอยู่ชั้นบนคนหนึ่งอยู่ชั้นล่างหรือต่างคนต่างอยู่นะแต่กรณีบางคนคือ คุณ move on จากกันแล้วนะคะเพื่อนๆเพียงแต่ไปกับความสัมพันธ์นี้ คุณอยากได้ความชัดเจนนะคะชาวราศีกรกฎนะ แต่ว่าคุณวิเคราะห์แล้วนะทบทวนบางสิ่งบางอย่างความรักที่ให้มาคุณให้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยให้ใจให้ความรักให้คุณค่าให้การดูแลทุกสิ่งทุกอย่างแต่ความสัมพันธ์ที่ได้มากลับเป็นรักสามเศร้าเขาดึงใครเข้ามานะคะเขาแอบทำอะไรลับหลังเราเพื่อนๆตรงนี้นะเขาไม่เคลียร์อะไรให้เราเลยแต่กรณีบางคนนะคะอันนี้ไพ่มันออกมาแตกต่างนะหมอจะออกอ่านให้แตกต่าง บางคนนะคะ อายุต่างกันได้ด้วยคนที่อายุน้อยกว่าคุณมากๆเช่นห่างกันเป็น10ปี13 14 15ปีเป็นขนาดนี้ ดูให้ดีนะคะเขาเข้ามาเขาอาจจะเข้ามาเพื่อหวังให้คุณช่วยเหลือเกื้อกูลเขาทางด้านหน้าที่การงานการเงินหรือ offer เขาได้นะคะ เขาไม่ได้จริงจังกับเราเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆตรงนี้หรือบางคนมีความรักที่แตกต่างกันเช่นอายุต่างกันนะคะสังคมทางครอบครัวที่เราใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ที่ต่างกันนะคะหน้าตาทางสังคมอายุ ความคิดความอ่านก็ได้นะคะที่แตกต่างกัน เขาอาจจะง้องแง้งเอาแต่ใจพูดอะไรก็ไม่ค่อยได้นะคะตรงนี้ หรือคำพูดคำจาที่มึนตึงใส่กันก็ได้นะคะตรงนี้นะ หรือบางคนนะคะแตกต่างกันทางด้านเชื้อชาติศาสนาก็ได้นะคะตรงนี้เขาอาจจะเป็นคนไกลเป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะ ถ้าที่ผ่านมาคุณโสดหรือคนที่คุณคุยนะคะเพื่อนๆ นะคะคุณเข้าไปอยู่ในท่ามกลางรักสามเศร้าของเขาหรือไปเจอคนที่มีเจ้าของหมอว่าคุณไม่เอานะ คุณอยากได้อะไรที่มันชัดเจน The Star เนี่ยเราถูกเทหรือเทบางสิ่งบางอย่างทิ้งไปนะคะเพื่อนๆตรงนี้ แต่ว่าหมอว่าคุณกำลังเยียวยาหัวใจตัวเองล่ะ มาดูกันนะคนที่คุณจะคุยคนที่คุณจะดีลอยู่หรือแม้แต่คนที่เป็นประเด็น มาดูสถานการณ์นะคะเพื่อนๆว่าเขาเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้10 ดาบ นะคะ สี่ถ้วยเบื่อนะเบื่อทุกสิ่งทุกอย่าง The Judgment เห็นไหมคะไพ่ขึ้นมา2อันละ The Judgment เป็นไพ่ผลการกระทำเป็นไพ่เวรกรรมนั่นแหละคือการกระทำ นะคะทำยังไงมันก็จะได้ผล ของกรรมนั้นนะคะทั้งดีหรือไม่ดีมันจะย้อนสอนหาเราทุกคนนั่นแหละนะเพียงแต่ย้อนมาเมื่อไหร่ยังไงนะคะตรงนี้ขึ้นมา ความสัมพันธ์นี้ถ้าเข้าไปคบกับใครนะเพื่อนๆนะความสัมพันธ์มันก็ไปไม่รอดเพราะว่าเขาอาจจะไปเจอคนที่เขามีแฟนแล้วมีเจ้าของเข้าไปในท่ามกลางความสัมพันธ์ของรักสามเศร้าเหมือนกันก็ได้นะคะตรงนี้นะเขาอาจจะคุยกับคน สมมตินะคะเพื่อนที่ทำงานเพื่อนของเพื่อนนะคะ ในวงกลุ่มเพื่อนในวงกลุ่มทำงานก็ได้คนใกล้ตัวนะคะ The Devil มังกรลัคนามังกรอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ18บวกนะคะ1นะคะเขาพัวพันกันทางด้าน18บวกนะคะหรือทางด้านที่ทำงานนะคะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกันนะคะตรงนี้ หมอว่ามันไม่ใช่ความรักมากกว่ามันเป็นความรู้สึกลุ่มหลงกิเลสตัณหานะคะ ตรงนี้นะแต่ความสัมพันธ์หมอว่าในอนาคตมันไปไม่รอดหรอกมันเป็นแค่ วิบากกรรมนะคะตรงนี้ขึ้นมา ควีนถือไม้เท้า Emperor ค่ะวันหนึ่งก็ต้อง move นะคะแต่ว่ามันอาจจะนานนิดนึง นะคะ วันที่เขาเจ็บปวดและเสียใจหมอว่าเขาจะโหยหาคุณเขาจะโหยหาครอบครัวแต่วันนั้นคุณอาจจะอยู่กับตัวเองได้แล้วเพราะ9เหรียญมันเป็นไพ่ใบที่10และเป็นไพ่อนาคตนะคะคุณปล่อยคุณวางคุณปรงได้แล้วค่ะเมื่อก่อนที่ผ่านมาคุณน่าจะเคยรอให้เขามาเติมเต็มรอที่จะเป็นครอบเป็นครัวรอจน10ดาบนะคะเพื่อนๆเหนื่อย นะคะรอจนรู้สึกว่าพอละเราปล่อยวางแล้วนะคะ ถ้ากรณีคนโสดหรือคนที่คุณจะเจอหมอว่าคนคนนี้นะคะเพื่อนๆเขาเป็นคนทำงานเก่งนะควีนถือไม้เท้าเป็นคนทำงานในองค์กรต่างประเทศต่างชาตินะคะหรือรับราชการหน้าที่การงานโตหรือแม้เจ้าของธุรกิจ หรือแม้แต่เป็นคนที่เป็นต่างชาติได้ด้วย นะคะคนคนนี้หมอบอกเลยเขาเคยผิดหวังและเสียใจนะคะ ความสัมพันธ์นี้เขาคงจะไม่ได้เปิดใจง่ายๆนะคะหมอแนะนำว่าค่อยๆคุยดีกว่าถ้าเจอเขานะคะ ขี้เบื่อด้วยนะคะตรงนี้เพราะว่าตัวเขาก็คงเคยเจ็บมานะมินขอดูนิดนึง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับชาวราศีกรกฎบ้างคนที่มีประเด็น หรือแม้แต่คนที่คุณจะเจอนะคะ ใบแรกนะคะเขายังคิดว่า เขายังอยากมีบ้านหลังนี้ไว้นะคะ นึกภาพให้ออกนะเช่นยิ่งอยากมีครอบครัวไว้แต่ตัวเขาอาจจะไปไปกลับกับคุณหรือคือเอาง่ายๆอ่ะบ้านยังเป็นที่อะไรที่มั่นคงคือยังอยากมีนะคะ สิบดาบเขาบอกเขาก็เหนื่อย <laughs> หรือเขาทำคุณเจ็บก็ได้นะ The Empress นะคะ เขายังมองว่าคุณยังเป็นสิ่งที่ดีที่สุดของเขาอยู่เช่นนะคะเป็น Empress เนาะเป็นเทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัส ให้ใจให้คุณค่าให้ความรักให้ความเมตตาต่อเขาให้ความอบอุ่นกับเขาอยู่นะคะแต่ความรักมันอาจจะ จืดชืดเย็นชานะคะ ตรงนี้ก็ได้นะ หมออยากบอกนิดนึงนะ ความรักนะคะถ้าคุณมีความรักที่อบอุ่นอยู่แล้วอยู่กันมานาน บางทีความจืดชืดเย็นชามันก็เข้ามาเพราะว่ามันคือความผูกพันเข้ามาแทนที่นะคะตรงนี้คุณอาจจะไปเจอใครที่รู้สึกว่ามันข้างนอกแล้วนะคะรู้สึกมันตื่นเต้นนะเนาะมันรู้สึกใหม่อะไรทุกสิ่งทุกอย่างได้คบได้คุยได้พูดได้จาแต่อย่าลืมครอบครัวที่อบอุ่นคนที่สร้างฐานะกับคุณมาเคียงบ่าเคียงไหล่คุณนะคะ มาดูกันเขายังมองว่าคุณเป็นครอบครัวอยู่นะคะ คิงถือไม้เท้านะคะ เก้าดาบเขาก็คิดเยอะนะเครียดเรื่องอะไร The World The Hermit นะ คิดทบทวนบางสิ่งบางอย่างนะคะ คิงถือดาบ ควีนถือไม้เท้า หกไม้เท้า จติกนะคะชาวตุลลัคนาตุล บางคนอธิษฐานขอพรสวดมนต์อะไรนะคะให้ครอบครัวกลับมาเป็นเหมือนเดิมก็ได้นะ แต่ความรู้สึกมันพังแต่หมออยากบอกแบบนี้นะคะ คนคนนี้ถ้าคุณเป็นสถานะแฟนเป็นครอบครัว หมอบอกเลยเขายังนึกถึงคุณในสถานะแฟนครอบครัวอยู่นะคะตรงนี้แต่อย่างที่หมอพูดไปแหละเพราะถ้าเราอยู่กันนานๆความสัมพันธ์มันจืดชืด นะคะแต่ว่าความผูกพันมันยังอยู่นะคะความผูกพันมันยังเหนียวแน่นสร้างอะไรด้วยกันมาเยอะเขายังคิดว่าคุณคือคนที่ใช่อยู่แต่เมื่อมันพังมันแล้วมันอะไรแล้วความรู้สึกตรงนี้มันก็เลยรู้สึกว่า มันไม่เหมือนเดิมเท่าไหร่นะคะตรงนี้ขึ้นมาแต่เขาก็ยังอยากมีคุณไว้นะ ตรงนี้เขาก็เครียดเขาก็คิดเยอะคิดมากนะคะตรงนี้เนาะเพราะว่ามันพังไปแล้วนะคะตรงนี้เขาก็รู้สึกว่าไปไปกลับกับคุณนะคะตรงนี้ขึ้นมาชั่งใจก่อนดูก่อน แต่หมอว่าถ้าเขาไปเจอคนใหม่นะคะหมอว่ามันเป็นแค่คู่วิบากกรรมคงจะไปกันไม่รอดนะถ้าหมออ่านตามไพ่ตรงนี้นะคะแต่ไม่รู้ตรงกับใครบ้าง แต่ถ้ากรณีคนที่โสดที่จะเข้ามาแน่นอนละค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพานะคะให้มาพบมาเจอเป็นเพราะโชคชะตานำพาแต่ความสัมพันธ์นี้มีคนเคยเจ็บเคยพังในความรู้สึกนะคะ คนคนนี้ค่อนข้างคิดเยอะคิดมากเขาจะไม่โดดมาหาคุณหรือคุณก็ไม่ได้โดดเข้าไปหากันและกัน นะคะเห็นไหมความสัมพันธ์นี้มันจะไปช้าๆแต่ค่อยเป็นค่อยๆไปค่อยๆคุยค่อยๆศึกษากันมากกว่า ทีนี้หมอขอดูความรักนะคะ ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเนาะ กรกฎรู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกเหงานะคะเพื่อนๆนะคะ สองไม้เท้าค่ะ บางคนรอคนเก่าคนไกลคนที่ห่างไป The World Complete ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ บางคนก็ยังไปไปกลับกลับกับคนเก่าของคุณนะคะเพื่อนๆนะคะ The Chariot The Magician King ถือไม้เท้า The Empress 1เหรียญ Wheel of Fortune 8เหรียญมินว่าชาวกรกฎโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานนะคะ เอาตัวเอาใจไปออกห่างเพราะคุณเหนื่อยมาเยอะแล้วกับคนรักกับความรักนะคะ ที่เขาจืดชืดเย็นชาที่เขาไม่ค่อยใส่ใจเรานะคะ เพื่อนๆคุณรู้สึกคุณเริ่มปล่อยเริ่มวางนะคะ เนี่ยบางคนยังไปไปกลับๆอยู่นะคะ แต่ถ้าคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักกับคนที่แตกต่างกับคุณ นะคะ หนึ่งไม้เท้า โอเค3เหรียญคืออย่างนี้นะคะ หมอพูดกรณีคนที่มีประเด็นคนที่เป็นแฟนกันก่อนนะคะส่วนคนที่ไปเจอคนที่มีเจ้าของแล้วหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณไม่เอาแล้วนะคุณตัดทิ้งหมอว่า หมอพูดกรณีมันเด่นนะไพ่เด่นแบบไหนหมอก็จะอ่านไปโทนนั้นมากกว่านะคะกรณีคนที่มีแฟนนะคะแต่งงานแล้วก็ได้ไม่แต่งก็ได้เป็นแฟนพูดเรื่องอนาคตด้วยนะคบกันมานาน เนี่ยไพ่ขึ้นมาบ่อยมาก The Judgment เป็นไพ่ของมันเป็นวิบากกรรมนะคะ The World เมื่อเขาไปเจอโลกใบใหม่ค่ะเพื่อนๆนะคะมันจะเกิดการเปรียบเทียบและชั่งใจ นะคะตรงนี้นะคะ ตรงนี้ขึ้นมาจักรวาลเขาไม่ให้คุณเงียบเหงาหรอกค่ะไพ่ตรงนี้ขึ้นมาเนาะเมื่อบททดสอบของความรักมันมาจุดถึงสิ้นสุดวันหนึ่งนะคะความสัมพันธ์นี้คุณก็ยังเป็นคู่กันอยู่แต่หมอไม่ทราบว่ามันอีกนานแค่ไหนกว่าคุณจะหลุดตรงนี้ แต่หมอบอกว่า คุณจะทำใจได้มากกว่า8เหรียญ9เหรียญไหมคุณจะอยู่แบบสบายๆเริ่มปรับตัวเริ่มทำใจได้เริ่มโฟกัสในสิ่งที่เราอยากจะทำ ในวันเวลาที่ คุณทำใจได้วันนั้นล่ะค่ะหมอว่าเขาจะกลับมาแต่คุณจะรู้สึกว่าเอ๊ะคุณก็อยู่ได้นะคะเติมเต็มให้กับตัวเองได้เรียนรู้อะไรทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้วแล้วมองโลกตามความเป็นจริงเราจะไม่มองโลกนะคะในทุ่งลาเวนเดอร์แล้วก็ไม่ได้มองโลกอย่างแง่ร้ายมองตามความเป็นจริง นะคะตรงนี้มากกว่าคุณจะเข้าใจว่าอ๋อคุณอยู่กับตัวเองได้แล้วนะคุณเป็น Empress เป็นเบอร์หนึ่งละยืนหนึ่งอยู่กับตัวเองรักตัวเองมากกว่า มาตรงนี้ แต่กรณีคนโสดนะคุณจะได้เจอใครสักคนที่เข้ามาละค่ะหนึ่งถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วยเข้ามาคนคนนี้จะเป็นคนที่แตกต่างกับคุณคุณอาจจะดีลกันเรื่องงานเรื่องเรียนหรือติดต่อประสานงานหรือเพื่อนแนะนำให้นะคะตรงนี้จะเข้ามาแต่ความสัมพันธ์หมอบอกเลยว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้รีบร้อนมันจะค่อยๆคุยกันศึกษากันมากกว่านะคะคุณจะมีไลฟ์สไตล์ที่คล้ายๆกันเห็นไหมคะไพ่คู่ออกมากับหมอไม่ได้บอกเนื้อคู่นะ แต่หมอบอกว่ามันจะเป็นอะไรที่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราเข้าใจกันเราพูดเรื่องภาษาเดียวกัน นะคะตรงนี้เนาะคุยกันแล้วเข้าใจแต่ความสัมพันธ์เนี้ยมัน เห็นไหมคะดูคือทุกคนนะคะมีบททดสอบมีการเรียนรู้อะไรผ่านชีวิตมาเยอะคุณเลยไม่รีบร้อนไม่ผลีผลามค่อยๆดูกันไปมากกว่า ตรงนี้นะคะบางคนจะเจอความรักที่เป็นคนไกลเป็นคนต่างชาตินะคะได้ด้วย อ่ะทีนี้ มินขอดูเลขมงคลของราศีกรกฎลัคนากรกฎนะ อันนี้เป็นแค่แนวทางนะคะ The Devil นะคะลองไปไหว้พระราหูดูนะคะ1เหรียญมีโชคจริงๆด้วย นะคะ สี่ไม้เท้า นะคะมินเห็น1นะคะมีเลข เด่น1ก็ได้นะคะเลขที่บ้านของคุณนะคะได้ด้วยเนาะนะคะตรงนี้แต่ถ้าอยู่ตรงนี้มันมี1มี8นะคะมี9มี1มี8มี6นะคะ โอเค ขอไพ่แนะนำความรักชาวกรกฎนะคะเป็นยังไงบ้าง The Sun คุณบอกว่า สิ่งใดที่มันเป็นความทุกข์เราจะไม่รับแล้วเราหลุดพ้นจากห่วงวิบากกรรมบางสิ่งบางอย่างแล้วชีวิตของเราเดินหน้าสู่ความสุขมหาดาวอาทิตย์ส่องแสงค่ะเพื่อนๆนะพอแล้วกับความทุกข์เราบอกว่าเราอยู่กับตัวเองก็ได้มีความสุขดีชีวิตของเรานะคะ ตรงนี้ นะคะ Temperance 8ไม้เท้านะคะ โอเคอะไรที่มันพังเพื่อนๆให้มันจบไป นะนับจากนี้ชีวิตคุณจะก้าวสู่สิ่งใหม่ที่มีความสุขคือการเติมเต็มให้กับตัวเองคือรักตัวเองนะคะถ้าใครไม่ใช่ก็ปล่อยเขาไปนะคะตรงนี้แต่วันหนึ่งที่เขาเจ็บปวดและเสียใจหมอบอกเลยว่าเขาจะโหยหาครอบครัวแต่วันนั้นคุณรู้สึกว่าคุณจะอยู่ได้คุณจะทำใจได้เพราะไพ่พวกนี้มันขึ้นอยู่ว่า นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะมันมีเวลาของมันนาฬิกาที่เดินอยู่นะคะของโชคชะตา Wheel of Fortune เป็นไพ่กรรมมาจากเป็นไพ่ของดาวพฤหัสแล้วมันมีครบ12ราศีนะคะหมุนเวียนเปลี่ยน The Judgment เป็นไพ่ของการประกาศการหลุดจากบางสิ่งบางอย่างนะนับจากไปนี้ชีวิตคุณจะเริ่มรู้สึกเอ๊ะเรามีความสุขกับการเติมเต็มให้กับตัวเองนั่นแหละค่ะวันที่คุณอยู่ได้เขาจะนึกถึงคุณ แต่วันนั้นอาจจะไม่ได้มีคุณอยู่แล้วนะคะตรงนั้นเพราะว่าคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองเขาปล่อยคุณทิ้งไว้นานแล้วนะเพื่อนๆขอบคุณมากมายราศีกรกฎชอบช่วยกด Subscribe กดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะณตอนนี้แม่หมอมินนะคะยังไม่ได้รับดูดวงแบบคุยกับแบบคอมีแต่รับแบบพิมพ์ตอบนะคะใต้วิดีโอคลิปนี้ ก็มีนะคะเพื่อนๆนะคะแอดไลน์ทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะแต่เป็นแบบพิมพ์ตอบเนาะนะคะแบบคอกับแบบคุยหมอยังไม่ได้รับดูนะคะสวัสดีค่ะ